สวัสดีครับเพื่อนๆชาวโปเกมอนเทรนเนอร์พบกันอีกครั้งนะครับ วันนี้เราจะ มาดูการแปลงร่างของ อีวุยนะครับ คือผมได้แปลงร่าง อีวุยมาแล้วสองร่างนะครับ ร่างแรกก็ตัวนี้ครับไลเนอร์ธาตุน้ำนะครับ อีกตัวก็คือสปาร์กี้ธาตุไฟฟ้านะครับ แปลงโดยการเปลี่ยนชื่อ เดี๋ยวนี้จะลอง อีกตัวนะครับ เป็นตัวที่สาม เดี๋ยวหาก่อนนะฮะนี่ครับ เป็นชื่อเป็นฟีโร่นะครับ ก็มารอลุ้นว่ามันจะได้เป็นธาตุไฟหรือเปล่านะครับ ก็ได้เป็นธาตุไฟนะครับ คือเห็นบางคนบอกว่า จะแปลงร่างได้แค่ ตามชื่อครั้งเดียว นี่ก็ได้ครบแล้ว